งี้เธอฉันมาเกรงใจเว้ยก็เลยรีบลง ซึ่งเมื่อวานเนี้ยกลายเป็นว่าทุกคนเข้าไปดูแล้วบอกว่า แม่มาตอนไหนหรอ
เราลงแป๊บอยู่แป๊บเดียว
<laughs> แม่มาตอนไหนหรอ แล้วแม่ไปตอนไหนหรอ อันนี้ก็คือขอโทษนะคือหนูเกรงใจคือเมื่อวานคนเยอะมากจริงๆคนเยอะแบบที่บ้านพี่เจนนี่คือเต็มแบบว่าไม่มีเก้าอี้นั่งอ่ะ
ใช่
เลยพี่ๆแล้วก็ ถ้าวันนี้หนูขึ้นตะกร้าหรืออะไรอ่ะ พี่ๆอย่ายกเลิกออเดอร์ได้ไหม คือเมื่อวานอ่ะ พอลงปุ๊บใช่ปะเข้าใจว่าพี่ๆมาช่วยกันกดตะกร้า แต่ finally แล้วอ่ะพี่ๆอย่าอย่ายกเลิกออเดอร์ได้ไหม สนุก เมื่อวานกะสนุกมากเลย เมื่อวานกะจะอยู่แบบต่อแต่ว่า
ใช่
แพทออกไปแพทเจอพี่กะละแมและเห็นบอกว่า
ต้นหอม
พี่ต้นหอม พี่หนูเล็ก
กำลังมาหมดเลย
โอ้โหเมื่อวานคือเต็มบ้านเลยเกรงใจมากๆเลยตอนนี้เลยแบบ เลยแบบโหสุดยอดเลยอะเลยเกรงใจ พี่ค็อกเทลใจหนูอะก็อยากได้แบบนั้นนะ แต่ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ขอแค่อย่างเดียวเลยคือ แค่มีคนดูแล้วคนกดออเดอร์แบบไม่ยกเลิกคือเลิศวิตซีพี่ก้อย คนท้องกินได้แค่วิตซีอย่างเดียว อย่างอื่นในตะกร้าแพทมันกินไม่ได้หรอก พี่แม่ได้สิบล้าน เห็นบอกว่าปิดไปสิบพี่หอมได้ห้า
อืม
แต่ไอแพทไม่ได้ คือไอแพทอะไอแพทอาจจะขึ้นเร็วไป <laughs> เยแพทอาจจะขึ้นแล้วลงเร็วไป ใช่พี่มิเชลก็มีคนที่กดแล้ววันนี้เมื่อเช้าพ่ออะดู ใช่ไหมเพราะเราไลฟ์กันเย็นใช่ไหมคนแพ็คเขาก็ยังแบบยังแพ็ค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 แต่แบบในระหว่างที่เราอะยังไม่ได้ปริ้นออเดอร์หรือแพ็คใช่ปะ
ครับ
เออวันนี้อยากไปมากแต่โคตรเกรงใจเลยพี่อีฟเพราะเพราะอยากไปเจอทั้งยูจินแล้วก็โมเน่ด้วย ซึ่งแพทยังเอาชนะใจเด็กสองคนนี้ไม่ได้สักที เมื่อวานเท่าที่ทุกคนเห็นคือขนไปขนาดนั้นอะคือแต่ยูจินก็ยังแบบว่า ใช่ก็แม่มัวแต่หาหนังยางใช่ไหมล่ะเอออยากรัดผมอะไรเงี้ยก็ไม่ได้อยากจะแบบว่าอยากให้ไลฟ์สนุกไงพี่บีมเดี๋ยวคงต้องขออนุญาตเขาอีกรอบนึงว่าไปได้ไหมคือเกรงใจมากคือเกรงใจแล้วเมื่อวานอะที่รีบลงไม่ใช่อะไรด้วยความที่ต้องยอมรับว่าโอ้โหคนรอเยอะมากเลยพอเนอะ
ใช่ ใช่ครับ
คนเต็มบ้านเลยแล้วเราก็ไปนั่งเกะกะเขาแล้วก็เกรงใจไงโอ้โหพี่อีฟอยากเจออยากตอนนี้ภารกิจของแพทไม่สำเร็จสักอย่างเมื่อวานก็ยังชนะใจยูจินไม่ได้
ใช่
ที่แบบว่าอยากจะอุ้มลองอยากอุ้มยูจินสักหนึ่งแมตช์เนี่ยก็ยังอุ้มไม่ได้เลยใช่ก็เลยคิดอยู่ว่า หรือฉัน ต้องไป หรือยังไงทุกคนอะไรอย่างเงี้ยหรือฉันต้องไปหรือฉันต้องยังไงอะไรอย่างงี้กับพี่แม่ไหมคะไม่ได้ขึ้นไลฟ์กับพี่แม่เลยเกรงใจเกรงใจสุดๆสุดๆสุดๆไปเลยถามเมื่อวานเนอะพวกเราอ่ะบางคนยังแบบเออออกไปนั่งข้างนอกกันไหมอะไรอย่างเงี้ยหรือไม่ก็แบบ
นะครับ
นั่งพื้นเข้าใจปะแม่ไปอีกสนุกนี่ไงใช่ปะล่ะอยากเจออยากแบบทำยังไงก็ได้